สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูนุชนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในเรื่องมาตรากมนะคะ มาตรากมเป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียน เช่นคำว่าสาม จาม ถาม หาม ดื่ม โคมไฟ ครีม แยม หอม ส้มโอ ชมพู่ มะยม มะขาม ต้นหอม ชะอม ซ่อมแซม ซ่อมนะคะ นักเรียนได้ดูตัวอย่างคำมาตรากมนะคะ ที่มีมอม้าตัวสะกดไปบ้างแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองไปหาคำเพิ่มเติมนะคะ ที่มาตรากมที่เป็นมอม้าตัวสะกดอีกนะคะ ว่ามีตัวอะไรอีกบ้างนะคะ สัก 5 คำนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย